สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของการรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าเราจะขึ้นทะเบียนด้วยตนเองนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือว่าเราขึ้นทะเบียนผ่านสำนักงานจัดหางานแต่ละเขตพื้นที่นะครับ เราสามารถนะครับรายงานตัวด้วยตนเองได้เลยนะครับ โดยที่เรานะครับจะประหยัดเวลานะครับ ถ้าเราทำได้เองนะครับ เราจะใช้เวลาในการรายงานตัวนะครับ ไม่ถึง 1 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเราจะมาดูขั้นตอนกันเลยแล้วกันนะครับ พอเปิดเบราว์เซอร์มาแล้วนะครับ เราก็จะพิมพ์นะครับ URL นะครับ empui นะครับ .doe.go.th นะครับ ก็ซึ่งเป็นลิงก์เดียวกับที่เราใช้ขึ้นทะเบียนนั่นเองนะครับ แล้วส่วนเครื่องคอมพิวเตอร์ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่เคยเข้าระบบนี้นะครับ ระบบก็จะถามครั้งแรกว่าดำเนินการขึ้นทะเบียนด้วยตนเองผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็จะคลิกที่ดำเนินการนะครับ พอเราคลิกที่ดำเนินการนะครับ ด้านซ้ายนะครับ จะเป็นเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ ซึ่งใช้ในคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนด้านขวานะครับ จะเป็นเบราว์เซอร์ของ Google Chrome เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะใช้ในระบบมือถือนะครับ หน้าตาจะแตกต่างกันนิดหน่อย ก็คือถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ขึ้นมาปุ๊บเราสามารถใส่เลขบัตรประชาชนและรหัสผ่านได้เลยนะครับ ส่วนเป็นมือถือนะครับ เราจะต้องมาคลิกนะครับที่นี่ก่อนนะครับ เพื่อให้แสดงนะครับช่องที่เราสามารถใส่ username หรือ password ได้นะครับ ลองคลิกดูนะครับ พอคลิกแล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่เลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน ถ้าขึ้นผ่านสำนักงานจัดหางานนะครับ เราจะใช้เป็นเลขบัตรประชาชนเป็นรหัสผ่าน ทั้งเลขบัตรประชาชนและรหัสผ่านนะครับ เป็นเลขเดียวกันนะครับ ส่วนการขึ้นทะเบียนนะครับ ด้วยตนเองผ่านอินเทอร์เน็ต เราจะเป็นผู้กำหนดรหัสเองนะครับ อันนั้นถ้าเราจำได้นะครับ เราก็สามารถล็อกอินได้เลย ถ้าเราจำไม่ได้นะครับ สามารถมาคลิกที่ลืมรหัสผ่านบริเวณนี้นะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บ เราก็จะใช้เลขหลังบัตรเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขรหัสผ่านใหม่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราจำได้นะครับ เราก็ใส่เลขบัตรประชาชนรหัสผ่านนะครับ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบได้เลย ซึ่งจะมาหน้านี้นะครับ จะมีข้อมูลครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะถ้าแก้ไขหรือเราทำการบันทึกเข้าไปนะครับ จะเป็นการบันทึกซ้ำทำให้เราอาจเสียสิทธิ์ได้นะครับ แล้วเราก็จะมาคลิกนะครับที่รายงานตัวได้เลยนะครับทางด้านซ้ายอย่างที่บอกนะครับ จะเป็นรูปแบบของเบราว์เซอร์คอมพิวเตอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นด้านขวานะครับ ท่านอาจจะไม่เห็นแถบเมนูนี้นะครับ ให้คลิกขีด3ขีดด้านบนนะครับ เมนูนี้ก็จะขึ้นมานะครับ พอเมนูนี้ขึ้นมาปุ๊บ ให้เราคลิกที่รายงานตัว พอคลิกรายงานตัวเราจะเจออะไรบ้างนะครับ ก็จะเจอวันนัดนะครับ ถ้าเราขึ้นที่สำนักงานจัดหางานนะครับ เขาก็จะปริ้นใบนัดอันนี้ให้ก็คือตามกำหนดนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่สะดวกวันนัดนะครับ เราสามารถทำการรายงานตัวก่อนได้ 7 วันนะครับ และเกินกำหนดได้ไม่เกิน 7 วันนะครับ ถ้าเกินกำหนดนะครับ ปุ่มรายงานตัวตรงนี้นะครับ ก็จะจางนะครับ หรือจะล็อกนะครับ ไม่ให้เราทำการรายงานตัวได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าถึงกำหนดปุ๊บ เราก็จะสามารถคลิกนะครับ รายงานตัวบริเวณนี้ได้นะครับ โดยก่อนจะคลิกนะครับ ก็จะมีให้ ช่องให้ติ๊กนะครับว่าได้งานทำแล้วหรือยังหรือยังไม่ได้งานนะครับ ถ้ายังไม่ได้งานก็คลิกระบบก็จะคลิกไว้ให้อยู่แล้วนะครับเราก็คลิกรายงานตัวได้เลย แต่ถ้าเราได้งานแล้วนะครับ เราก็จะติ๊กตรงที่ได้งานนะครับ แล้วก็คลิกว่ารายงานตัวนะครับ แต่ถ้าเราคลิกรายงานตัวแล้วนะครับ เราก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เพราะว่าตามระเบียบประกันสังคมถือว่าเรามีรายได้แล้วนะครับ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้งานนะครับ ก็จะมีงานแนะนำให้เห็นไหมครับ เราก็สามารถคลิกตรงนี้ได้อีกเหมือนกันนะครับ พอเราคลิกเสร็จปุ๊บนะครับ สถานะตรงนี้ก็จะขึ้นว่าตรงตามกำหนด ถ้าขึ้นตรงตามกำหนดเมื่อไหร่นะครับ เงินก็จะเข้าหลังจากนั้นไม่เกิน 7 วันนะครับ หรือ 7 วันทำการไม่รวมเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับ เท่านี้นะครับก็จะเป็นการรายงานตัวที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับ เราจะช่วยเราประหยัดเวลาได้นะครับ ใช้เวลาเพียงไม่ถึง 1 นาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เราก็คลิกออกจากระบบได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น PC ของท่านหรือเป็นมือถือของท่านไม่ต้องคลิกออกจากระบบก็ได้นะครับครับ และคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ และมีโอกาสพบกันครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ